วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดู facelock ช่วงล่าง สิบแปด วัน ความเดิมคลิปที่แล้ว ก็ไปกินอะไรเที่ยวปกติไม่มีเหมือนไม่มีอะไรมาธีรพรแค่มา consult ก็จะเจออ่ะ ก็จะได้ฟังจากของจริงเลยไม่ต้องมานั่งนั่นพิสูจน์ได้ง่ายๆนิดเดียว พอเรามาธีรพรเราก็จะเห็นคนเพิ่งออกมาบ้างคนทำได้วันเดียวบ้างสองวันบ้าง ก็คุยกันสนุกสนานแต่กี้นี้ก็คุยกันสนุกสนาน <laughs> เขาก็ขอดูรูปเก่า ก็ตกใจร้องอ้าปากหวอกันหมดเลย <laughs> เราไปไหนไปไหนนะก็ไม่มีใครเรียกป้าเลยมีแต่เรียกพี่หมดเลยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออแสดงว่า แสดงว่าหน้าตานี้มีส่วน เยอะนะ โอ้ยลูกชายบอกว่าตรงนี้ของมาม่า มันหายไปเลยไอ้ตรงร่องน้ำหมาก ร่องแก้มก็ขึ้นไป นะแล้วก็คอก็ ก็หายไปเยอะเอออันนี้อันนี้ลูกชายพูดเลยนะแต่คนอื่นเขาก็บอกเออหายไปเยอะนะเขาบอก เราก็คล้ายๆกับเออไหนไปดูกระจกสิ เออจริงว่ะ <laughs> บางทีตัวเองก็ยังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ <laughs> สิบแปดวันเนี่ยดึงช่วงช่วงล่าง facelock ล่างสิบแปดวันหน้ามันก็เข้าทีมากขึ้น แล้วก็ เวลาแต่งหน้ามันก็รู้สึก เออมันแต่งง่ายขึ้นเพราะว่าไอ้ไอ้เดิมมันเนื้อเหี่ยวเหี่ยวมันก็แต่งยากอะนะ เออทาแล้วมันก็เหี่ยวเหี่ยวอยู่ดี ก็รู้สึกตอนนี้ทาอะไรมันก็รู้สึกมันมันก็ง่ายขึ้น เอออย่างเงี้ย วันนี้มารีวิวแต่งแต่งหน้าทำผมใหม่ ก็ เพื่อที่จะ เอ่อรีวิวต่อจากคราวที่แล้วนะสิบแปดวันกับสองวัน <laughs> ถ้าใครที่สนใจนะ ก็มาที่ธีรพร แล้วก็จะได้เห็นคนที่เขาทำอ่ะ นะ เขาก็นั่ง happy นั่งยิ้มกันมีความสุขเราก็ถามได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้คุยกัน ก็รู้สึกว่ามันให้รอยยิ้มรอย รอยสนุกสนานรอยหัวเราะดูรูปเก่าแล้วก็โอ้โห <laughs> กับรูปโฉมใหม่ เนี่ย มาลองมาดูอ่ะแค่แค่มา consult อ่ะ ก็จะก็จะได้เห็น คนที่เขาทำอ่ะเขาก็ดูดีขึ้นเยอะเลยขนาดเพิ่งวันสองวันเองนะ โอ้โรงพยาบาลไม่ต้องพูดถึงแล้วใหญ่โตแล้วก็สะอาดแล้วก็แบบว่า อะไรอ่ะพนักงานเป็นมิตรนะ ยิ้มแย้มมีแต่คนยิ้มแย้มไม่มีใครหน้าบึ้งเลย หมอนี่สำคัญนะ ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น เพราะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า พอเราไปเจอหมอเรารู้สึกว่าเออ ใจเราก็แบบ ชุ่มชื้น เออมั่นใจ เอ่อในความเห็นของป้าเนี่ยถ้าถ้าดึงหน้าเนี่ยนะ แล้วก็เราไม่ต้องการบาดเจ็บเยอะเนื่องจากเราอายุมากแล้วเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่า ธีรพรเนี่ยรู้สึกว่าจะดีเพราะว่าดูรีวิวที่อื่นบางคนนะเห็นเขาช้ำวันแรกก็ช้ำเลือดช้ำหนอง ก็ก็เกิดความกลัวนะแต่พอมาที่นี่ก็ ชิลๆไม่มีอะไร ก็อย่างมากแค่ แค่ตึงๆบางคนนะอายุเจ็ดสิบแปด กินยาแก้ปวดแค่วันเดียวเองอะ ขนาดเจ็ดสิบแปดแล้วนะ ถามเขาบอกกินยาแก้ปวดกี่วันเขาบอกวันเดียวจบ <laughs> ใช่ที่ธีรพรเนี่ยระดับอาจารย์แพทย์ เชี่ยวชาญมากถ้าดูหน้าก็ต้องมาที่เนี่ย โรงพยาบาลธีรพร